ครับอย่างที่รู้กัน Primus เนี่ยเป็นเจ้าพ่อเตาของทางฝั่งยุโรปนะครับเขาก็มีเตายอดนิยมที่เราใช้กันอยู่พวก Omnifuel Omnilight นะครับมันมีอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ multi-fuel รูปร่างหน้าตาดูภายนอกแล้วก็เหมือน Omnifuel นะครับ เป็นเตาที่ใช้พลังงานได้หลากหลายทั้งจากแก๊สกระป๋องสั้น น้ำมันเบนซินน้ำมันเบนซินขาวน้ำมันดีเซล น้ำมันก๊าซ หรือจะเป็นฉุกเฉินจริงๆน้ำมันพืชก็ได้นะครับด้วยการที่ เราเปลี่ยน หัวตรงนี้นะครับมีมาให้3ขนาด สำหรับเตา multi-fuel ตัวนี้ ใช้สำหรับคนที่ไม่ต้องการงานละเอียด ในการทำกับข้าวมากนักนะครับ มันก็คือ มันจะหลียากหน่อยว่าอย่างนั้นเถอะแต่ก็เป็น ทางเลือกหนึ่งนะครับของผู้ที่ต้องการใช้เตาน้ำมันที่ มีความทนทาน น้ำหนักเบาให้พลังงานสูง แล้วก็ การบำรุงรักษาง่ายนะครับ เดี๋ยวลองจุดกันดู นะครับก็อย่างเหมือนเตา Omnifuel ทั่วไป เอาน้ำมันออกมาก่อนจากนั้นก็จุด เผาหัวมันสักแป๊บหนึ่งนะครับ สังเกตว่ามันจะมีที่ปรับ น้ำมันอยู่ stage เดียวตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่มีถ้าเทียบกับตัว Omnifuel ก็เป็นเตาที่ใช้ง่าย มันจะลุกโชติช่วงชัชวาลหน่อยๆนะ เนี่ยครับ พอไฟสีแดงหายไป ก็จะติดโดยสมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเหมาะใช้กับ เวลาที่เราจะต้มน้ำหรือว่า จะทำกับข้าวที่ไม่ต้องการความละเอียดสูงมากนะครับก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้ลองดูกันครับผม